มันทำไมโยกๆงี้
วันนี้นะครับผมเอาหินเจียไปให้ช่างลองนะครับ
พี่เคยใช้ไหม
เหตุการณ์เป็นยังไงครับไปดูนะฮะ
เคยครับแต่ตัวใหญ่กว่านี้
แต่ตัวใหญ่กว่านี้เนาะ
ครับดูเกะกะครับถ้าเจียเหล็กก็ใช้ได้แต่มันใช้ได้ไม่ทุกไม่ไม่เต็มที่มันทำไมโยกๆงี้ มันทำไมโยกๆงี้
คือหินเจียที่เราให้ไปนะครับโดนติยับเลยนะโดนติทุกอย่างเลยนะครับตอนนี้สีหน้าช่างครับเริ่มไม่โอเคแล้วนะครับ
ใหญ่กว่านี้
อ๋อแต่มันปรับรอบได้อยู่นะพี่
เพราะว่ามันมีตัวล็อกอยู่
อ่าโอเคพี่เบอร์สามแล้ว
นี่นะครับผมก็พยายามแนะนำช่างหลายๆอย่างไปนะฮะผมนี่ใจเสียมากเลยนะครับมาครับเดี๋ยวจะให้ช่างลองใช้ดูนะครับ หลังจากที่ได้ลองนะครับช่างถึงกับยิ้มเลยนะแหมผมก็ใจฟูเลยนะครับใจผมนี่ตกไปตาตุ่มเลยนะตอนแรก
ได้อยู่เนาะ
ตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวหนึ่งแปดห้าศูนย์ครับตัวหนึ่งแปดห้าศูนย์ครับ
แปด
ใช่
ดีสำหรับที่เราไปใช้บนหลังคาใช้อะไรที่มัน ที่ไม่ต้องลากสายไฟเข้าไปครับสำหรับงานที่มัน
อ๋อ
ผมว่ามันสะดวกดี ที่ร้านมีใช่ไหมครับเนี่ย
มีครับมี แต่พี่ผมคิดราคาพิเศษให้เลย
สนใจเดี๋ยวจะเอาสักตัวกัน
<laughs> ได้จัดไปครับพี่
ตัวมันเล็กดีน่ารักดี